ไหนเอามาให้ยันวัดเลย
ใช่
บุญนะเนี่ย
ใช่ ใช่ใช่
ยากลับเมื่อไหร่เนี่ย
ยากเสร็จนี้ก็กลับเลยจ้ะกลับเชียงรายเลยเพิ่งไปบ้านสามวัน
บินไปหรือว่าหอบไป
ปูขับรถไป
น้องชายอยู่ไหนเจอกันแล้วล่ะ
ใช่เจอแล้วใช่ไหม ไม่ไม่ได้บอกแกด้วยนะว่าอันจะมา
ด่วนใช่ไหม
แกเตรียมรถเตรียมอะไรไว้ละนะลูกสาวโน่นนะคะ
โอ้เขาบวชนี่เนาะบวชเนาะใช่ไหม
เดี๋ยวหนูหนูหนูต้องส่งส่งให้แม่ด้วยนะลูกนะคะโอ้น่ารักมากเลยแม่ลูกนะคะน่ารักนะคะ เอสแม่ไอซ์นะคะกับลูกสาวนะคะ วันนี้ย่าสวยมากเลยย่าใส่สีชมพู นะคะ กราบสาธุจ้ากราบสาธุจ้า นี่นะคะ นี่แหละแม่ไอซ์แม่ไอซ์กับลูก นะคะสวัสดีจ้า
แอปปูอยู่ไหนครับเนี่ย
แม่ปูไปเข้าห้องน้ำอยู่ถ่ายให้แม่เช้าแล้ว
ทำไม
มาสอง
แอดย่าเอดปูถ่ายให้แอดย่าเสร็จเมื่อเช้าแล้ว
ญาติญาติญาติเข้ามาด้านในนะครับนะเดี๋ยวเราจะร่วมกันไปขบวนแห่สามรอบนะครับ คุณย่าแล้วก็ญาติผู้ใหญ่มาถือเครื่องอัฐบริขารนะครับนะ โยมช่วยช่วยกันถือนะโยม ถือผ้าไตรบาตรตาลปัตร นะครับ
ท่านบกก็มาบกนิว
ถือบาตรกับตาลปัตร
พี่เสกสรรนี่บกนิวเรา
ครับ
โอ้นั่นนะ
แล้วก็
บกลูกสาวเออ
เครื่องเครื่องกายธรรมด้วยนะครับเครื่องต้นเทียนที่ถวายผู้สวดและบูชาด้วยนะ
ผอท่านนะคะสวัสดีค่ะท่านผอ ได้ยินลูกพ่ออยู่ตลอด นะคะนี่ท่านบกนะคะท่านผอ
โยมมามานี่อีกสี่ห้าท่านแล้วมาช่วยถือนี่ต้นเทียน ต้นเทียนมา ญาติญาติพี่น้องมาเลยช่วยกันถือ อ่าเรียบร้อยผ่านเรียบร้อยมานี่คุณย่ามานี่คุณย่าถือถือผ้าไตรมา อ่าถือผ้าไตรมานี่ อ่าไวๆเลยนะคุณโยมนะเพราะว่าเวลา สำคัญนะครับอ่า เพราะว่ามีงานต่อด้วยนะครับคุณย่ามานี่เลยญาติญาติ ถือผ้าไตรมาทางนี้ครับมาทางนี้
นี่บวชแบบเงียบๆนะเนี่ย
พ่อนาคเดินมาครับพ่อนาค
เงียบบอกเงียบๆนะคะ แม่แม่ FC ตึม เออ
เรียบร้อยมาทางนี้เลยโยม มานี่เลย
ลูกยุ่งอยู่นะคะเนาะ ลูกยุ่งอยู่นะคะ ลูกยุ่งอยู่ ได้ไหมเขาแล้วไม่ได้ชาร์จเหรอลูก
ชาร์จไหมครับเดี๋ยวว่าถ่ายเยอะไปหน่อย
โอ้
เดี๋ยวมีแบตเตอรี่สำรอง
เออแบต
พ่อนาคมานี่พ่อนาค
นะคะเห็นนะ
ตั้งขบวนนะครับเดี๋ยววนสามรอบนะครับ
เดินเดิน
นะคะ FC ค่ะ ค่ะทุกท่านทุกคน
พ่อนาคมานี่พ่อนาค
ค่ะ
รอพ่อนาคก่อน
ขอโทษค่ะลูก บังหมดแล้ว
อ่าพร้อมพร้อมแล้วเดินเลยครับเดินเลยพร้อมเดินเลย อ่าเดินเลยครับ ใส่ได้นะนะครับหาพื้นเพื่อ
คุณย่าวันนี้คุณย่าแต่งตัวสวยลูกสาวบอกว่าใส่สีชมพู
ได้นะช่วยกันโอบได้สามรอบ
แล้วลูกต้องข้ามไปตรงไหนลูกเธอไม่นำหน้าเหรอ
รอบนอกรอบนอก
อันนี้รอบนอกเสมานะครับ
โยมเดินตามเลยนะครับ